สวัสดีครับมาพบกับ TKrangers นะครับ เข้าเกมมานะครับก็มี pop-up ไอเทมชดเชยเด้งขึ้นมานะอ่ะตอนแรกผมสงสัยอยู่เหมือนกันนะครับว่าเฮ้ยชดเชยอะไรนะครับ อันนี้เป็นการชดเชยของสัปดาห์ที่แล้วอ่ะน่าจะจำกันได้นะครับอ่าเปิดเซิร์ฟนะครับซัดไปห้าโมงเย็นเลยนะ แถมหกโมงเย็นของวันนั้นเนี่ยปิดเซิร์ฟซ้ำอีกทีนึงนะครับอ่าช่วงนั้นเนี่ยหลายคนกำลังเปิดกาชาอยู่นะอ่าคนที่เปิดกาชาแล้วไม่ได้ Ranger เนี่ยวันนี้ก็จะเป็นการชดเชยนะครับ ruby อ่าแต่ถ้าเกิดบางคนที่ได้ Ranger ด้วยชดเชย ruby ด้วย อันนี้ก็ถือว่าโชคดีกันไปนะ เห็นมีคนบอกเหมือนกันนะครับว่าได้นะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจริงหรือเปล่านะ ส่วนคนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยนะครับ ก็ได้ชดเชยมาเป็นตั๋วกาชานะครับ อันนี้ห้ามกดปิดนะ กดปิดนี่คือมันไม่เด้งไปอยู่ที่ไหนเลยนะครับ ต้องกดไปทันที อ่า โอเค ต้องกดเข้าไปดูนะครับ เออ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันจะไม่ได้นะครับ นี่ครับ คือถ้าเกิดกดปิดปิดไปปุ๊บเนี่ยมันไม่บอกเลยนะ เออ ว่าแบบว่าได้มายังไงนะครับ ต้องมีการให้ได้รับรู้ด้วยนะ โอเค ได้มาแล้วก็อยู่ใน กล่องของขวัญนะครับ อ่ะ ขอลุ้นกันนะครับ ไอ ดี หลัก โอ้มีเก้าใบ จริงๆ น่าจะหาอีกใบหนึ่งเอาไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยไปเปิดอีกหนึ่งทีนะ โอเค ขอลุ้นหน่อยแล้วกันนะ สาเหตุเพราะว่าอ่ายังไม่มีฮิโตมิ เออ ฮิโตมินี่อย่างน้อยก็เอาไว้รีวิวได้นะครับ โอเค ขอลุ้นกันสักนิดนึงครับ คาโอริก็ด้วยนะ อ่ะ คาโอริ ไอ ดี นี้ก็ยังไม่มีนะครับ อ่า ถ้ามีนี่ก็อาจจะปั้นมาใช้งาน จัดมาหนึ่งตัว ฮึบ โอ้โห เปิดกันต่อที่ ไอ ดี สอง นะครับ ไอ ดี นี้ก็ยังเปิดไม่ได้ตัวใหม่สักตัวนึงเลยนะ โอ้โห ไม่ ไม่ได้ก็ อ่ะ มาลุ้นกันครับ เปิดเลยครับ ไม่มีการยกเลิก เห็นเขาบอกกันว่าตู้ซ้ายออก เออ มาดูกันว่าจะออกตัวอะไร เห็นมีคนเปิดได้นะ เรียวบ้าง คาโอริบ้างนะครับ ก็ยินดีด้วยนะ โอ้โห นี่ไง เออ ไอ ดี ที่มันจะไม่ได้มันก็จะเป็นแบบนี้นะ ต้องทำใจกันนิดนึงนะครับ เปิดกันต่อที่ ไอ ดี สาม นะครับ โอ้ ไอ ดี นี้มีหลายตัวเลยนะ ที่อยากได้นะครับ อ่า บอสจระเข้ตัวก๊อปปี้ก็ยังไม่ได้สักทีหนึ่งนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันจะมาเมื่อไหร่นะครับ อ่ะ เปิดเลย ไม่ต้องยกเลิกนะครับ เอาตัวอะไรมาก็ได้ ไอ ดี นี้นะครับ damage สามธาตุก็พอจะมีแล้ว จริงๆอยากได้เกียร์ด้วยนะ ฮึบ อื้อหือ เปิดกันต่อที่ ไอ ดี สี่ นะครับ ไอ ดี นี้อยากได้ อยากได้เรียวนั่นเอง อ่า แม้ว่าจะมีลีน่านะ แต่อยากได้เรียวนะครับ อ่า ยังไม่ได้กดรับนะครับ ในส่วนของ Stage Event เนี่ย ไอ ดี อื่นๆผมก็ไม่ได้เล่นนะหลายคนเห็นผมเนี่ยมีหลาย ไอ ดี คิดว่าโอ้โหแบบนี้เล่นกันพลวันเลยนะครับไม่ใช่นะครับไม่มีเวลาเล่นอยู่เหมือนกันนะ อ่ะมาดูกันครับ ไอ ดี นี้ตัวธรรมดาทั่วไปมีครบหมดแล้วสบายๆเลยนะครับ ก็อยากได้เรียวนะครับลองมาเป็นคาโอริจัดมาสักหนึ่งตัว อืมเปิดกันต่อที่ ไอ ดี หกนะครับเป็น ไอ ดี สุดท้ายนะครับ ไอ ดี ห้า ขอข้ามเหมือนเดิมนะเพราะว่าต้องการที่จะเก็บสะสมนะไปเปิดตัวดีๆแล้วนะครับ ไอ ดี ห้า นี่จะรีบปั้นให้รุ่งนะก็เลยขอเก็บตัวนะครับคือได้ทั้งเรียวนะครับแล้วก็คาโอริเรียบร้อยแล้วนะส่วน ไอ ดี นี้นะครับบอสจระเข้นะครับอ่ามีตัวอะไรอีกอ่าบราวตัวตลกอ่า ไอ ดี นี้ก็ยังอยากได้อยู่นะ ก็เลยต้องมาเปิดนะครับ อ่ายังไม่ได้กดรับ อ่าเดี๋ยวจะหากบแดงเพิ่มนะไม่รู้ว่าจะหาเพิ่มได้หรือเปล่านะครับคือต้องการที่จะปั้นซาเอโกะเอากบดำไม่ใช่อะไรนะปั้นเพื่อเอากบดำนะแล้วก็เอาไว้ใช้ตี guild raid ก็ได้นะครับตัวนี้นี่ไม่ถึงขั้นน่าเกลียดนะเพราะว่าอ่าเขาก็มี skill การ buff สะท้อน damage นะนำไปใช้ตี guild raid ได้อยู่นะครับ อ่ามีหกใบขอลุ้นครับ กาชาซ้าย เอาตัวอะไรดี ดาวินชีก็มีแล้วครับจระเข้อ่ะมาจระเข้นะครับ เรียวกับฮิโตมิฮิโตมิมา โอ้โห เออไม่ต้องลุ้นอะไรเลยนะครับ อ่าไอดีนี้นะครับมีน้องๆถามเข้ามาเยอะนะครับว่าจะทำซีรีส์ตีเพื่อนไหมทำแน่ๆนะครับแต่เดี๋ยวขอปั้นอีกสักนิดนึงอ่าซีรีส์ตีเพื่อนเดี๋ยวคงจะมีทิ้งทวนใน ไอ ดี ห้า ก่อนนะเพราะว่า ไอ ดี ห้า นี่เรียกได้ว่าก็ปั้นขึ้นมาแข็งแกร่งแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวคงจะส่งไม้ต่อนะครับมาที่ ไอ ดี หก นะอ่า ไอ ดี หก ก็ตามนี้นะครับอ่าหนึ่งเดือนกับอีกกี่วันสองวันนะครับ ไอ ดี นี้นะครับก็อ่าอัปเกรดอะไรก็เหลืออีกเยอะนะคือยังเหลืออีกเยอะเลยนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับทั้งพลังของฐานขีปนาวุธนะครับ อ่าประมาณนี้นอกนั้นจุดที่สำคัญใน พี วี พี เนี่ยผมจะรีบอัพนะเพราะว่าผมจะเน้นหนักที่ พี วี พี นะครับอ่าลีกสูงสุด ไอ ดี นี้เพชรสามนะเพชรสามขึ้นได้นะครับคืออย่างที่บอกว่าเรื่องของการคัดธาตุเนี่ยมันก็มีผลนะอ่ะส่วนเกียร์นี่คงต้องเก็บ อ่า ruby นะครับแล้วก็รอจนกว่าจะเปิดได้เกียร์ดีๆนะตอนนี้ ไอ ดี นี้ก็ยังเป็นเกียร์ฟรีอยู่นะครับ อ่ะก็ต้องใช้เวลานานอีกสักนิดนึงนะ อ่าขอดูกบนิดนึงคือมีคนถามเข้ามาบอกว่าพี่ทำไมชอบโชว์กบจังไอโชว์กบเนี่ยเพราะว่ามันมีคนถามเยอะนะครับว่าหากบมายังไงบ้างต้องเติมตังค์เท่าไหร่นะครับคือน้องๆหลายคนจะไม่เข้าใจนะว่ากบเนี่ยมันหาฟรีนะครับเนี่ย ไอ ดี สอง สาม สี่ ห้าและหกนะครับก็ฟรีทั้งนั้นนะ อ่าอันนี้สิบสามตัวแล้วนะครับ หอคอยยังไม่ได้เล่นนะเป็นสิบห้านะครับ กระดานนี้ก็ยังไม่ได้เล่นนะ เออเป็นสิบหกนะครับ อ่าแล้วก็มีจากภารกิจพิเศษอีกที่ต้องปั้นนะอ่ะตรงนี้อีกสิบเจ็ดนะครับเออยังไม่ได้กดรับอ่ะกดรับเลยดีกว่า นะครับสิบเจ็ดแล้วนะ อ่าซาเอโกะนะครับสิบแปด เหลืออีกสองตัวเองอ่ะที่เหลือก็ขยันเล่นนะครับด่านพิเศษนะถ้าโชคดีได้กระดานเจ๋งๆแล้วแบบเปิดได้ครับก็อาจจะแค่หนึ่งเดือนนิดๆเท่านั้นนะ ไอ ดี นี้นะครับถามว่าจะปั้น max ตัวอะไรอ่ะเดี๋ยวดูอีกทีนึงเพราะว่าอ่าปั้นเรียว max ไปสอง ไอ ดี แล้วครับก็ไม่แน่นะอาจจะสลับมาที่คาโอริก็ได้นะอ่าแม้ว่าผมจะบอกว่าคาโอริเนี่ย ไม่อยากให้ปั้น max เป็นตัวแรกของทีมสาเหตุเพราะว่ามันไม่มี damage ทะลุอมตะนะครับ อ่าแต่ผมเนี่ยก็อาจจะปั้นมาสาเหตุเพราะว่านำมารีวิวด้วยแหละเออจะได้มีตัวรีวิวนะครับคาโอรินะเพราะว่า ไอ ดี ห้าเนี่ยคงต้องใช้เวลาอีกนานครับกว่าจะเก็บสะสม max อีกหนึ่งตัวนะอ่ะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูดีกว่านะครับ คือถ้าเกิดจะปั้นแบบเล่นทั่วไปเนี่ยผมคงต้องปั้นตัวนี้แหละเพราะว่ามันมีทะลุอมตะนะครับแล้วก็เออเวลาไปจัดการธาตุไฟเนี่ยเห็นผลชัดเจนนะ อ่ะเดี๋ยวมาเล่น พี วี พี ให้ดูกันนะครับโอ้โหทีมนี้นี่น้ำมาแบบ เจ็ดตัวอ่ะเดี๋ยวดูว่าน้ำเจ็ดตัวนะครับตัวของคาโอริเนี่ย จะเอาอยู่หรือเปล่าอ่ะมาเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ ก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะหนึ่งเดือนเนี่ยมาถึงขนาดนี้เนี่ยผมว่าก็ โอเคอยู่เหมือนกันนะครับ อ่าคาโอริคาโอรินะครับ skill หนึ่ง สามร้อยยี่สิบจุดนะ ก็น่าจะพอได้อยู่นะครับคืออย่างน้อยๆเนี่ย อ่ะเดี๋ยวดูแล้วกันนะบราวชินจิเขา max นะครับเป็นอีกหนึ่งตัวที่ก็มีคนถามมาเยอะนะเพราะว่าอ่าคลิปก่อนหน้านี้ผมได้แนะนำว่าเอ่อปั้นตัวอะไร max ดีนะครับมันก็ไม่ใช่โคโรโบทุกตัวนะที่จะแบบว่าปั้นย้อนหลังแล้วใช้ดีนะครับคือบางตัวมันก็แบบว่าอ่าการใช้งานอาจจะแบบไม่ได้ถึงขั้นโหดจัดแล้วนะ อ่าแต่บราวชินจิถ้าชอบก็ปั้นได้ เพราะว่าบราวชินจินะครับเขาก็ damage ทะลุอมตะเหมือนกันนะอ่ะเดี๋ยวค่อยไปดูคือผมไม่มีนะครับบางตัวผมจะไม่มีน้องๆบางคนเนี่ยเล่นกันใหม่ๆอยากให้ผมรีวิวตัวนู้นบ้างตัวนั้นบ้างตัวนี้บ้างนะครับเพราะว่า ไอ ดี หลักของผมเนี่ยช่วงแรกๆเนี่ยเป็นสายฟรีนะ เพิ่งมาเติมเอา โคโรโบแมสไรเดอร์นะครับหลายคนอาจจะไม่รู้จัก ช่องผมหรืออาจจะเพิ่งมารู้จักช่องผมตอนหลังๆนะคือเป็นสายฟรีมาก่อนเลยนะครับตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งนะ ทำช่องมาปีหนึ่งแล้วเนี่ยถึงจะเริ่มเติมตังค์นะครับเพราะว่าเอ่อเริ่มจะมีการขอให้รีวิวมากขึ้นแล้วนะ อันนี้ก็ เลยมีการเติมนะครับนี่ชนะได้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูบราซินจินิดนึงคือบราซินจินะครับเขามี damage ทะลุอมตะเก้าร้อยเก้าสิบเก้าจุดนะ อยู่ใน skill สองอันนี้ damage ทะลุอมตะเก้าร้อยเก้าสิบเก้าจุดนะครับมีเอ่อมี skill ใบ้ด้วยก็คือห้ามออก skill นะเพียงแต่ว่าบางตัวที่มันเก่ามากๆเนี่ยมันก็จะ ไม่ไม่ได้ติดแม่นยำมากอะ skill มันจะลดความแม่นยำลดลงนะก็อาจจะไปต้องไปพึ่งเรื่องของอ่าความสามารถ hyper เพราะว่าเขากันพายุนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ พี วี พี คัดธาตุนะครับเป็นเรื่องสำคัญเลยนะ อ่ะอย่างทีมนี้มีน้ำห้าตัวที่เหลือเป็นไฟอาจจะเป็นไฟตัวไฟตัวที่ไม่เก่งเท่าไหร่นะ อ่าไฟตัวที่ไม่เก่งผมมีน้ำบ้างไหม น้ำ ไม่มีเลยอ่ะไม่เป็นไรน้ำไม่มีใช้เบสบอลอ่ะมูลเบสบอลก็จะเป็นหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ จุดนี้เนี่ยผมสอนนะครับอ่าเพื่อที่จะให้นำไปใช้กันเพราะว่าบางคนเนี่ยไม่รู้ว่า พี วี พี เนี่ยบางคนแบบชนะก็ยังไม่รู้เลยนะชนะเพราะอะไรแพ้เพราะอะไรนะครับ อ่าอย่างแรกควรจะศึกษาเรื่องของธาตุก่อนอันนี้เป็นหลักเลยนะ เป็นหลักเลยนะครับเรื่องของธาตุเนี่ยเพราะว่าบางตัวของเราเนี่ยอาจจะไม่โหดมากเท่าไหร่แต่พอชาติธาตุไปชนะทางปุ๊บนะครับทีมนั้นเนี่ยจะกลายเป็นทีมที่แพ้ทางเราทันทีเลยนะ อ่าแพ้แบบว่าง่ายๆเลยนะครับคือตามที่บอกว่าแพ้ทางธาตุเนี่ยเขายิงเรา damage เหลือ ศูนย์จุดหนึ่ง นะ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับคืออ่ายิงยิงสิบนะครับ เข้าหนึ่งเออไม่ใช่ดิ ยิงสิบ เข้า ศูนย์จุดหนึ่ง เดี๋ยวก่อนนะ ศูนย์จุดหนึ่ง ใช่ไหม ร้อยต่อหนึ่งอ่ะยิงร้อยเข้าหนึ่งอ่ะต้องเอาตามนี้ยิงร้อยเข้าหนึ่งนะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง ก็คือยิงร้อยเข้าหนึ่งก็ลองไปคำนวณดูเอานะ อ่า มันก็จะ อ่า ประมาณนี้นะครับทีมที่แพ้ทางธาตุเราเนี่ยเขาก็จะยิงเราเบาหวิวมากนะครับแทบจะทำอะไรไม่ได้เลยนะ อ่ามันก็ทำให้เราเนี่ยชนะเขาได้ง่ายอันนี้เป็นเรื่องของการคัดธาตุครับบางคนคัดที่ Ranger มันมันก็พอคัดได้อยู่ ถ้าเป็น Ranger ตัวที่แบบเก่ากึกจริงๆนะแต่ลองไปดูคลิปนะครับเจ้าฟอลคอนนะอ่าไอชุดเขียวเนี่ยอ่าเจ้าหัวเหม่งเนี่ย ตัวแบบกากมากนะไปตีไทยกาตายนะครับเอออันนี้เป็นเรื่องของการแพ้ทางธาตุนะครับที่เราสามารถเอาไว้ใช้คัดทีมตีอ่ะทีมนี้ก็ไม่ตีแล้วเพราะว่ามีคู่เก่งนะครับคู่ซากุระนะครับกับอ่าคลาริสนะครับเอามีคนถามว่าปั้นแม็กซ์เป็นตัวแรกได้ไหม คือตัวนี้เนี่ยมันมันใช้ดีตรงที่ว่ามันเป็น Ranger ทางป่วนนะแล้วก็มี bug ติดมาด้วยเหมือนประมาณบราวตัวตลกอ่ะที่แบบว่าป่วนด้วยแล้วก็มี skill bug เพิ่มเข้ามาพอมี bug เพิ่มเข้ามามันก็ใช้งานดีแต่ว่าอ่าตอนนี้ตำนานก็ไม่ค่อยใช้ละตัวบราวตัวตลกนะครับก็จะเป็นคลาริสนะอ่า skill เขามีลำนำเย้ายวนและติด bug ด้วยแล้วถ้าเกิดเขามีหลายตัวเนี่ยติด bug กันเยอะๆมันก็ช่วยป่วนได้เป็นอย่างดีนะผมไม่แนะนำให้ปั้นแม็กซ์เป็นตัวแรกเพราะว่าเดี๋ยววันหนึ่งปรับเข้าสู่ภาวะปกติเนี่ยมันก็อาจจะป่วนอย่างเดียวคือตอนนี้มันมีติด bug ด้วยไงแต่ถามว่าเก่งไหมตอบคือเก่งนะ อ่าผมก็จะ ไม่ตีนะครับเอ้ยตีได้เพราะว่าเรามีไม้เจ๋ง อ่ะแต่เราไม่มีน้ำนะโอเคเดี๋ยวลองไปดูแล้วกันนะครับ โอเคเดี๋ยวลองไปดูกันครับเพราะว่า ยู สามสิบสาม เขาอาจจะอัปเกรดไม่ได้สูงมากนักนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูแล้วกันนะผมก็จะใช้คาโอริเนี่ยแหละในการช่วยยิงนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้ยิงทะลุอมตะนะก็คงต้องใช้นี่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 ดูนะครับ ผมมี stun จากตัวอะไร ก็คาโอรินั่นแหละ เออจะไปมีตัวอะไรนะครับ ลำนำเย้ายวนเนี่ยมันไม่ใช่ว่าสลับฝั่งแล้วตีป้อมบึ้มทันทีนะไม่เหมือนไม่เหมือนในไอ้นี่นะอ่าจะไม่เหมือนกับใน อะไรอะ stage จุติไม่ใช่ดิเออใช่ stage จุตินะครับมันจะไม่แบบขนาดนั้นนะครับมันจะเป็นลักษณะของอ่า Ranger อมตะคาบ้างนะครับแล้วก็น้ำแข็งคาบ้างอย่างเงี้ยไอ้นี่ชนะได้ อ่าอันนี้เป็นการคาดเดาเนอะว่าแบบเอ้ยยูเขาประมาณนี้นะครับแล้วก็เห็น Ranger ใหม่สองตัวนะครับรวมถึงมีตัวบราวนักเรียนก็เลยคิดว่า ไอ ดี เขาน่าจะใหม่ก็เลยคิดว่าไม่น่าจะมีเกียร์โหดมากนักอ่ะเดี๋ยวดูดีกว่า อันนี้ยังเป็นเกียร์ฟรีซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ อ่าแต่ถือว่าการใส่เกียร์ อ่ะมีตัวนี้ผิดนิดนึงนะไปหาค้อนนะครับไปหาค้อนหรือไม้กวาดมาใส่นะอ่าตรงนี้จะใส่เป็นอันนี้ก็ได้ใส่เป็นรองเท้าก็ได้นะครับ อันนี้ถูกต้องแล้วนะอ่า Ranger ทางถึกนะครับใส่เป็นแบบนี้ก็ได้เพียงแต่ว่าแร่มันก็จะใช้เยอะไปนิดนึงอ่าแล้วก็บวกสี่เนี่ยเราแนะนำไปแล้วนะครับว่าอย่าตีบวกระหว่างทางอย่างเงี้ย เอาสี่เนี้ยมาใส่กับอันนี้ก็เป็นสิบหกแล้วแต่มันก็ต้องรออีกสี่ตัวนะคือศักยภาพการเก็บกบแต่ละคนไม่เท่ากันบางคนนี่สี่ตัวนี่สองเดือนนะเออบางคนกบดำสี่ตัวสองเดือนเนี่ยอาจจะได้ตัวใหม่ที่เจ๋งกว่าตัวนี้แบบเจ๋งสุดๆเลยไม่มีไม่ได้เกิดอะไรขึ้นเกิดความเสียดายนะครับฉะนั้นเนี่ยกบครบก่อนนะนี่เห็นไหมอันนี้อาจจะหาฟรีมานะครับโอเค ไม่ดูเกียร์แล้วกันเพราะถือว่า เออใส่ ยังยังค่อนข้างไม่ไม่ค่อยถูกหลักมากนักนะครับ อ่ะผมไม่มีไม้ก็จะไม่เล่นนะซากุระไฟแม็กซ์นะครับแบบนี้ผมก็จะหนีนะผมก็จะไปเลือกตีทีมที่แบบว่า มันมีตัวที่แบบเฮ้ยเราสู้ได้ง่ายชนะได้ง่ายนะครับ อ่ะตัดไปครับ นี่ผมก็จะใช้ไม้ของคาโอรินะครับไปจัดการน้ำอ่าแล้วก็ใช้ไฟนะครับของเรียวไปจัดการไม้นี่ประมาณนี้นะครับ แม้ว่า damage จะไม่ใช่ damage หลัก แต่พอชนะทางท่านเนี่ย คาโอริก็จะเก่งขึ้นมานะ ตัดสินใจเอาครับบางคนอาจจะปั้น max เป็นตัวแรกผมก็ไม่ได้ห้ามนะแต่ว่าในทีมต้องมีตัว ล้างวัตะดีๆสักนิดหนึ่งนะครับอ่าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมันยิงไม่เข้าเลยนะครับเดี๋ยวจะกลายเป็นแบบว่าไม่ไม่ได้ช่วยทีมเพราะว่าอ่าถ้าขึ้นเพชรอย่างเงี้ยโอ้โหอมตะบานเลยนะนี่อย่างทีมนี้ก็โอ้โหก็ยิงแทบไม่เข้าแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวมันจะเจอภาวะแบบนี้นะครับ เอ่อแบบประมาณว่ายิงไม่ค่อยจะเข้าเท่าไหร่นะครับ อ่าแต่เขาพัดมาก่อนโอ้ยเขา ก๊อปปี้เราเพียบเลยอ่ะ ปึ๊บอ่ะถล่มวังค้างคาว เปี้ยงไม่ตายเลยตายบ้างไหมเนี่ย อ่ะกด auto เลยดีกว่ามาดูกันตรงนี้ครับโอ้นี่ไงบราวน์ตัวตลกเห็นไหม ว่ามันเจ๋งไหมที่ทำถามว่าเนี่ยดูคลิปกันหน่อย เออผมก็จะพูดเสมอนะครับว่าเนี่ยตัวนี้มันช่วยป่วนได้ดีนะครับคือแต่ละลีกไม่เหมือนกันนะครับผมบอกก่อนเลยว่าอย่าไปมองตำนานเป็นหลักนะครับตำนานตัวเขาเยอะมากเขามีการสับเปลี่ยนหมุนเวียน Ranger นะครับให้มันแพ้ทางกันบ้างนะครับตัวนี้เก่งพิเศษอะไรอย่างนี้นะครับแต่เราอยู่ลีกทั่วไปเนี่ย skill ของ Ranger บางตัวยังติดดีมากๆเพราะว่าลีกล่างๆเนี่ยเหมือนตัวเกมเขาก็มีการให้ skill เนี่ยมันติดดีเช่นตัวก๊อปปี้นะครับยังก๊อปปี้โหดมากตัวป่วนก็จะป่วนมากนะอ่าบราวตัวตลกเนี้ย skill ก็จะติดดีนะครับลีกทองลีกเพชรเนี่ยพวกนี้ยังใช้งานได้ดีแต่บางตัวพอขึ้นไปลีกสูงเนี่ย skill จะเริ่มติดไม่ดีแล้วอ่าเพราะว่ามันเหมือนมีขีดจำกัดอยู่เหมือนกันนะดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมสอนเนี่ยก็อยากจะให้นำไปใช้จริงๆนะให้แบ่งลีกกันนิดนึงบางคนดูแต่ตำนานเป็นหลักอย่างเดียวไม่ได้นะครับเอาลีกเราก็พอบางคนเนี่ยเอาแค่แบบชีวิตจบเพชรหนึ่งก็มีความสุขแล้วนะอย่าง ไอ ดี รองของผมเนี่ยสอง สาม สี่ ห้า หกนะครับจบเพชรหนึ่งก็พอแล้วผมก็จะปั้น Ranger ประมาณนี้นะอ่าก็แนะนำกันประมาณนี้แล้วกันเนอะโอเคเปิดตัว เน่าหมดเลยครับทุก ไอ ดี ไม่ประสบความสำเร็จเลยเห็นคนอื่นเขาเปิดกันเยอะนะอ่าแต่เขาเปิดกันตั้งแต่ตอนที่ผมลงเพจ TKrangers Game Zone แล้วก็น่าจะเป็นช่วงสักสามโมงเย็นสี่โมงเย็นนะครับแต่ตอนนี้ตลาดวายเรียบร้อยแล้วล่ะไม่ออกสักตัวเลยนะครับอ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวรอลุ้นอ่าตั๋วอีกรอบนึงนะจาก Stage Event นะครับอ่าวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ